สวัสดีครับท่านสมาชิกครับวันนี้วันเสาร์ที่ 5 กันยายน ฟุตบอลยังมีให้ลุ้นกันนะครับในช่วงวันหยุดยาววันที่ 2 long weekend มีทั้งคาราบาวครับแล้วก็ ยูฟ่าเนชั่นส์ลีกไฮไลท์อยู่ที่ฟุตบอลทีมชาติครับ วันนี้แข่งเร็วครับยูฟ่าเนชั่นส์ลีก ตั้งแต่ลีก A โดย เริ่มคู่แรกตั้งแต่ 2 ทุ่มนะครับคู่สุดท้ายตี 1:45 นาที ลีก A นะครับลีก A คู่ตี 1:45 นาทีโปรตุเกส วันนี้เป็นเจ้าถิ่นเจอกับโครเอเชียนะครับอันดับฟีฟ่าหรือว่าอันดับโลกใกล้เคียงกันเลยนะครับ อันดับ 6 กับอันดับ 7 โปรตุเกสอันดับ 7 นะครับเจ้าถิ่นส่วนโครเอเชียอันดับ 6 โดยที่เจ้าถิ่นวันนี้นำทีมโดยคริสเตียโนโรนัลโดที่ลุ้นทำประตูที่ 100 ให้กับทีมชาตินะครับ ก็ต้องดูว่าสภาพจะพร้อมไหมถ้าพร้อมนี่ เฟร์นันโด ซานโตสส่งลง ไล่ล่าทำประตูแน่นอนนะครับโค้ชยังเป็นคนเดิมที่ทำทีมโปรตุเกสได้แชมป์รายการนี้เมื่อคราวที่แล้วนะครับ คนอื่นๆก็ยังมีเบร์นาร์โด ซิลวานะครับ มี ดาวรุ่งอย่างชาวเฟลิกซ์นะครับนักเตะประสบการณ์สูงสูง นะครับอย่าง เบร์นาร์โด ซิลวาก็อยู่ในทีม ชาวบูตินโญ่นะครับนี่ประสบการณ์สูงติดทีมชาติเกิน 100 นัดก็อยู่ในทีม นะครับทางฝั่งของผู้มาเยือนโครเอเชียไม่มี ผู้เล่นกองกลางตัวหลักทั้ง ราคิติชรวมทั้งลูก้าโมดริชนะครับไม่มีชื่ออยู่ในทีมชุดนี้ ดูแล้วเจ้าถิ่นน่าจะมีความมุ่งมั่นมีความพร้อมมากกว่านะครับโปรตุเกสในฐานะแชมป์เก่า ดูแล้ว น่าจะ เอาชนะได้นะครับตุน3แต้มไว้ก่อน1ประตูก็ถือว่า พอใจในระดับหนึ่งสำหรับโปรตุเกส เหนือโครเอเชียผู้มาเยือน วันนี้มองไปที่ โปรตุเกสครับ เอาชนะได้ สำหรับท่านสมาชิกและทุกท่านนะครับสามารถติดตาม ข้อมูลเพิ่มเติมได้ นะครับ ได้ทั้งทาง LINE แอดนะครับที่ @tdet90s TDED 90S รวมทั้งแนะนำให้ ติดตามทางเว็บไซต์นะครับ www.ball90.co นะครับ ball90.co จะสามารถติดตามชมการถ่ายทอดสดฟุตบอลจากทั่วโลก ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ